ของขวัญปีใหม่จากอาจารย์พลโหนกฤษณะนะคะ กล่องเบลเลอร์เลยมาในยามห้าเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า ยามห้าจะเป็นอะไร ยามห้าวันนี้วันพฤหัสเสร็จแล้วเออตกยามสอง อะไรเอ่ยยามสองน่าจะเป็นอะไรเอ่ยสี ขาวขาว ขาวขาวเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ รอลุ้นรอลุ้น เป็นหมอนสีขาวด้วย ได้แล้วนะคะขอบคุณอาจารย์พลโหนกฤษณะมากค่ะ ของขวัญปีใหม่นุ่มๆน่ารักน่ารัก